ท่านกำลังติดตามรับฟังคลื่นสถานีวิทยุ วัฒนธรรมและการท่องเที่ยว 101.75 เมกะเฮิรตซ์ ซึ่งวันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ 19 กุมภาพันธ์ 2564 เป็นวันพระวันธรรมัสสวนะ ขึ้น 8 ค่ำเดือน 4 เบื้องต้นเสนอพุทธภาษิตบทว่า หักคัสมิงทานัง ทัตตัง อักขังปุญญังปวัตติ อักขังอายุจะวันโนจะ ยโสกิติสุขังพลัง เมื่อให้ทานในวัตถุอันเลิศ บุญอันเลิศ คืออายุ วรรณะ ยศ เกียรติ สุข และกำลังอันเลิศ ย่อมเจริญ การให้ทานหรือการบริจาคทานนั้น หมายถึงการให้ในขณะที่มีความยินดีพร้อมกันทั้งสองฝ่าย คือผู้ให้ก็ยินดีให้ ฝ่ายผู้รับก็ยินดีรับ และของที่ให้นั้น ก็ประกอบด้วยธรรม คือไม่เป็นของต้องห้ามตามกฎหมายและศีลธรรม ที่สำคัญ ผู้ให้นั้นได้ของมาโดยสุจริต ทั้งหมดที่กล่าวมาคือความหมายของการให้หรือการบริจาค ส่วนวัตถุอันเลิศ หมายถึงวัตถุสิ่งของ เครื่องไทยธรรมที่ให้นั้น ไม่ได้จำกัดเฉพาะของสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แต่เป็นของทุกๆประเภทที่เป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่ผู้รับ เช่นอาหาร เภสัช ยารักษาโรค เครื่องนุ่งห่ม และที่อยู่อาศัย ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อพระสงฆ์ผู้ทรงธรรม ก็ถือว่าเป็นวัตถุอันเลิศ การเสียสละทรัพย์เพื่อการกุศล เช่น การช่วยเหลือผู้ประสบภัย การช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติเหตุ หรือบริจาคทรัพย์เพื่อสร้างอาคารสาธารณประโยชน์ เช่นสร้างโรงเรียน สร้างโรงพยาบาล สร้างศาลาวัด ก็ถือว่าเป็นการให้ทานด้วยวัตถุอันเลิศเช่นกัน อานิสงส์ของการให้ทานคือได้บุญ คำว่าบุญนั้นมีความหมายว่าจิตที่มีคุณภาพดีที่สุด หรือจิตที่มีสุขภาพดีที่สุด เมื่อจิตมีสุขภาพดีแล้ว ก็ย่อมทำให้ส่วนอื่นๆดีตามไปด้วย คือร่างกายมีอายุยืนยาว มีผิวพรรณวรรณะผ่องใส มียศและมีเกียรติ คือได้รับการยกย่องหรือยอมรับจากกัลยาณชนทั่วไป มีกำลังมาก หมายความว่ามีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์และให้การสนับสนุนอยู่เนืองนิด โดยเฉพาะช่วงนี้ท่านผู้ฟัง เรียกว่าเป็นช่วงฤดูของการหาเสียง เตรียมเลือกตั้งเทศบาลตำบลบ้านสวน หลายทีมก็พยายามที่จะ ให้ ญาติโยมพี่น้องประชาชน มีความเชื่อมีความศรัทธา ว่าจะเข้ามาทำหน้าที่ รับใช้แผ่นดินบ้านเกิดรับใช้บ้านเมือง เหมือนกับการตั้งใจว่าหอบใจศรัทธามาวัดดอนศาลากราบพระอาจารย์นำ <laughs> ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถาบูชาพระท่านคงวัดบ้านสวน ตั้งใจซื่อตรง มีจิตอาสา อาสาสมัครรักบ้านเกิดพัฒนาชุมชนโดยเฉพาะอำเภอควนขนุนซึ่งมีคนดีมีบุญมีเมตตาอารี และความเป็นอยู่ เรียกว่าเรื่องการบริโภคใช้สอยก็อุดมสมบูรณ์ พืชผักขมิ้นภาษาไทยว่าดีปรี <laughs> ก็อุดมสมบูรณ์ ทั้งปลาวทั้งตกยาง บ้านสวนนี้อุดมสมบูรณ์โดยอาหารการกินมังมีสีสุขสมบูรณ์พูนสุขอยู่แล้วเจริญตาสบายใจ พัทลุงเมืองน่าอยู่ผู้คนน่ารัก เป็นอย่างนั้น ก็ขอให้ทุกท่านเนี่ย โชคดีได้รับคะแนนเสียงท่วมท้นในการเลือกตั้งครั้งนี้ <laughs> แล้วก็ทำหน้าที่ สำหรับเพื่อ ประชาชนต่อไป นะ ส่วนพระธรรมเทศนาวันพระนี้ ก็พูดถึงเรื่องของการอยู่เกื้อกูลในสังคม อยู่อย่างไรให้เขารัก อยู่อย่างไรให้เขารักก็คือประกอบด้วยองค์ประกอบ4ประการ การให้ การประพฤติประโยชน์ และการวางตนเหมาะสม โดยฐานะโดย วัยโดยตำแหน่งโดยหน้าที่ นะนี่คือ สิ่งที่ ท่านทั้งหลายนี่ควรจะทำนะ การตั้งตนอยู่ในธรรมนี่ก็เป็นสิ่งที่ ดีมากอีกประการหนึ่ง นะ เบื้องต้นที่ยกพุทธภาษิตบอกว่าบางครั้งการช่วยเหลือผู้อื่น ที่เป็นประโยชน์นั้น ก็ทำได้หลายรูปแบบ อย่างที่กล่าวว่าบางครั้งคนประสบอุบัติเหตุนี้เราไปช่วยเหลือก็ถือว่าเป็นการแสดงน้ำใจเป็นการให้เหมือนกัน เป็นการให้ที่สำคัญมาก เมื่อประมาณ 3-4 วันที่ผ่านมา ที่วัดบ้านสวน ท่านผู้ฟังเกิดอุบัติเหตุ นายช่างที่มาติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ แผงโซลาร์เซลล์ก็ต้องติดตั้งบนหลังคาสูงเพื่อรับแสงอาทิตย์ กาจัง ประสบอุบัติเหตุ เหยียบกระเบื้องตะหลู คนพลัดหล่นลงมา หัวหรือว่าศีรษะกระแทกพื้น แล้วก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส เบื้องต้นเนี่ยอาตมาโทรไปที่1669วันนั้นก็ต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ของ มากอกเนื้อด้วย มีรถตู้มารับ ให้ความช่วยเหลือไปส่งโรงพยาบาลควนขนุน พอไปถึงโรงพยาบาลควนขนุน หมอบอกว่าอาการหนักต้องส่งต่อไปโรงพยาบาลพัทลุง ก็ต้องเข้าห้อง ICU นี่คืออุบัติเหตุ ถ้าเรามีสติเราสามารถตั้งสติได้ บางคนบอกว่าโทร191 191ก็โทรได้เหมือนกันแต่ต้องผ่านตำรวจแต่มันเป็นร่องต่ออยู่ แต่ถ้าเรารู้ไปก่อนเนี่ยบอกความรู้ตีรู้ในการช่วยเหลือคนนี่มันเป็นประโยชน์เวลาฉุกเฉินมาเนี่ยหรืออุบัติเหตุเกิดขึ้นมาเนี่ยท่านผู้ฟัง 1669นี่ตัวอะไรเลย นะ นั่นเอง ส่วนเรื่องของการให้ทาน การให้ทานนี่คนเราเวลาให้จะเลือกท่านผู้ฟังนะ เราจะเลือกจากคนแก่ๆตัวคนที่รักก่อน ก็เรียกเป็นการส่งเคราะห์ใช่ไหม การส่งเคราะห์ เรื่องการส่งเคราะห์มีทั้งวัตถุและเรื่องของนามธรรม แต่เรื่องของวัตถุและเรื่องของนามธรรม นามธรรมมันเช่นว่าการยิ้มแย้มแจ่มใสการพูดจาดีๆ นะ การ ให้น้ำใจนี่เรียกว่าเป็นนามธรรม ส่วนวัตถุนั้นเราเห็นชัดอยู่แล้ว ทีนี้พ่อแม่หรือมารดาบิดานี่ มีหน้าที่โดยตรงอย่างพระพุทธเจ้าตรัสไว้หน้าที่คือส่งเคราะห์บุตร ส่งเคราะห์บุตรธิดา ครูบาอาจารย์มีหน้าที่ก็ให้การศึกษาแก่ศิษย์ ส่งเคราะห์ในเรื่องของความรู้ ญาติมิตรส่งเคราะห์ในเรื่องหลายเรื่อง <laughs> ญาติพี่น้องนี่ ช่วยกันได้หลายเรื่อง ไม่ว่าจะเรื่องของ ความเป็นอยู่ เรื่องของกำลังจิตกำลังใจนี่ญาติมิตรนี่ช่วยได้มาก ส่วนประชาชน ประสบนิกร หรือท่านจะเรียกว่าอิสริยชนทั่วไป มีหน้าที่ที่ต้องจงรักภักดีต่อ พระราชา เรียกว่ามีการ ร่วมใจปักรักสามัคคีสวามิภักดิ์ต่อเบื้องประยุคลบาท นี่คือสิ่งที่เราต้องกระทำ เรียกว่าเป็นคุณธรรมที่หาได้ยาก โดยธรรมชาติของคนนี้ ไม่ค่อยนึกถึงผู้อื่นหรอกคนจะหาแต่ประโยชน์ส่วนตัว แต่ถ้าเรานึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าเราจะมีจิตใจที่ กว้างขวาง คิดถึงบุคคลอื่น เพราะโดยธรรมชาติของเรานี่จะมีกิเลสตัณหามาครอบงำอยู่ตลอดเวลาท่านผู้ฟังลองสังเกตเลยนะ <laughs> การที่เราจะให้เพื่อนก่อนก็ว่าเอาเองก่อนนี่โดยธรรมชาติเราต้องเอาเองก่อน นี่หน้าเลือกตั้งปานนี้นี่ก็บอกว่าบางทีพี่น้องนี่ วันก่อน โยมมัด ปุ่นสมบัตินี่สมพงษ์ปุ่นสมบัติ มา รับอาตมาไปนำศพของคุณแม่เลี้ยง หรือว่า โยม ศรีอุบล ชูเชิดนี่ <coughs> ที่โรงพยาบาลคนนั้น ก็พูดกันเรื่องเนี่ยการเลือกตั้งอยู่นี่ปันปื้อมั้ง ท่านบอกว่าบางทีพี่น้องกันนี่อาตมาว่าคนพี่น้องมากนี่น่าจะได้เปรียบนะโยมนะ น่าเขาได้ใส่หรือการชนะการเลือกตั้งเหมือนถ้าเคยพี่น้องมาก หรือว่าโยมมาคนมีเงินมาก นะ มันแน่ไหมโยมบอกว่าไม่แน่พี่น้องกันก็บางที ถ้าไม่ได้เงินก็ไม่ใช่ง่ายเหมือนกันนะ นี่เห็นไหมโยม ปัจจุบันนี้ เรื่องของวัตถุนี่มาครอบงำจิตใจได้พี่ แม้กระทั่งว่าเป็นญาติพี่น้องบางครั้งครอบครัวเดียวกันสายเลือดเดียวกันนี่อาจจะ ไม่ สนับสนุนซึ่งกันและกันก็ได้นี่เพราะเรื่องของกิเลสมันมาครอบงำ พระพุทธเจ้าจึงสอนว่าให้เรา ทำจิตใจให้มีธรรมะ นะแล้วก็นึกถึงบุญคุณ ที่เราเคยได้รับความช่วยเหลือจากผู้อื่น นะ ผู้น้อยควรรับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ควรเมตตาผู้น้อยต่อยที่ต่อยอาศัยกัน และจะเกิดประโยชน์ต่างตนและผู้อื่น อยากนำใจ เพื่อแพร่กว้างขวางออกไป หรือเราใช้คำว่าส่งครอนั่นเอง ส่งครอส่งครอแต่คำว่าส่งครอนี่มันคนกว้างแล้วเหมือนกับว่า มัติพึง ต้องอาศัยสังคมสงเคราะห์ ต้องไปเรียนโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์ <laughs> หรือว่าเกิดดวงไม่ดีดวงตกก็ไปวัดไอ้ปลาตำกรอ <laughs> ความจริงมันความตรวจสงเคราะห์นั้นไม่ได้หมายความในทางไม่ดีปะนั้นนะไม่ใช่ในความ ไม่ใช่เรื่องของการตกต่ำเรื่องของโจกวาสนาเสริมไป คำว่าสงเคราะห์นี่คือแปลว่าช่วยเหลือกันนี่ช่วยเหลือมันเป็นคำกลางๆองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่ได้ชื่อว่าผู้สงเคราะห์โลกขึ้นไหม เสด็จไป สมัยพุทธกาลก็ทั่วชมพูทวีปไปจบเม็ด ไม่ว่าอินเดียใต้อินเดียเหนือ ใน มัชฌิมประเทศหรือว่าส่วนกลางที่เมืองหลวง ไปตุกเวนแควนนี่ไปเพื่อสงเคราะห์ ไปเพื่อช่วยเหลือ บางครั้งก็ไม่ได้มีคนชื่นชมอย่างเดียวนะ เพราะพระพุทธเจ้าไปบางที่ไปกัดผลประโยชน์กับเขาอย่างเช่นเขา ทำพิธีบวงสรวงหรือว่าลอกลวง หากินแบบลอกลวง พระพุทธเจ้าไปแสดงความจริงกับเท่ากับไปกัดผลประโยชน์เขาแล้ว คนเหล่านั้นก็ไม่ชอบ มีการตำหนิติเตียน หรือคนที่ไม่เข้าใจว่าใครต้องออกมาบวชต้องมา บำเพ็ญเพียรแล้วก็ไม่ทำงานการบิณฑบาตภิกษาจารนี่ก็อาหารจากชาวบ้านนี่มันก็ว่าขี้คลานทำมากินแล้วไปก็เขานี่เขาก็ติเตียนแล้ว แต่พระพุทธเจ้าเน้นเลยคือการทำงาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเห็นชัดคือการทำงาน ให้โยมต่อสู้กับนิสัยที่เรียกว่ามัจฉริยะ ตระหนี่ทีเหนียว ภาษาไทยเราว่าขี้เนียน <laughs> และที่พระไปยืนบ้านนี่ ยังอยู่แต่ไรใจไม้ ใจบาตรใจทำบุญมั่งไม้ นี่ปะนั้น อาตมาเปลี่ยนสายบิณฑบาตแล้วโยมช่วงนี้เมื่อก่อนเดินอยู่สาย ปากพลีบ้านส่วนกลางนี่ ผ่านระนำชาทุกวันเนี่ย อาจารย์สุทัศน์ป้องสุวรรณนี่ท่านใส่ทุกเช้าเลยน้ำชา แล้วก็บางทีใส่ขนมใส่ของดีๆใส่เป็นประจำเลย บางครั้งการถวายปัจจัย มากจำนวนมากทีเดียว หลักพันบางทีถวายไปไหนถวายบอกว่าเอาไป เลี้ยงเด็กวันอาทิตย์ศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ นะเนี่ยตรงนี้ ท่านก็ได้ให้ได้ทำ แต่พอเปลี่ยนสายบิณฑบาตตอนนี้ไปเดินบ้านน้องกว่าผ้า เพราะว่าพระสว่างหรือว่าตาหลวงไก่ตาหลวงไก่ในคนบ้านส่วนใหญ่รู้จัก พระแกบวชมาหลายปี5 ปี แกการซึกออกไป อาตมาเพื่อรักษาศรัทธาญาติโยมบ้านน้องกว่าผ้าก็เลยไปบิณฑบาตอยู่นี่ ที่ใต้น้องกว่าผ้า วันแรกๆนี้ได้ไม่ต่อได้อยู่ ได้สักครึ่งบาทได้ พวนที่สองเพิ่มขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาเพิ่มขึ้นมา ทุกวันนี้นี่ป้าลบเกือบจะไม่หมดต้องมีลูกโยมติดตาม <laughs> ต้องมีลูกโยมติดตามเพราะข้าวเต็มบาทหล่นบาทบางที นั่นก็ไปในนาเช่นว่าเนี่ยศรัทธามันเกิด พอศรัทธาจากบ้านเกิดแล้วเขาก็ได้บุญเลยเนี่ยเป็นการต่อสู้กับความตระหนี่ทีเหนียว นี่การที่พระพุทธเจ้าให้พระภิกษุอยู่โดยการแสวงหาภิกขาจารนี่เป็นความดีนี่เป็นบุญนะ ก็เรียกว่าปลาไปโปรด แต่บางที่นิยมก็ต้องโปรดปลากัน <laughs> พอล่วงตาล่วงองค์ในเดือนก็รอดก็ยกจันยกอาหารมาถวายทันทีวัดถึงวัดมั่ง เพราะท่านบางที่ก็ชราภาพมั่งหรือว่าพิการมั่ง นี่ เราต้องดูให้ตัวท่านกวางนะ ดูให้ตัว นี่คือสิ่งสำคัญ ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ได้ตรัสเป็นบาลีในสังคหวัตถุกถาว่า ทานัญจะเพยวัชชัญจะอัตถจริยาจะยาหิทะ สมานตาจะธัมเมสุ ทัตถทัตถยถาระหัง อันนี้แปลถึงเรื่องของกรอบหรืออุบายวิธี เป็นเครื่องที่ยึดเหนี่ยวนำใจให้มนุษย์มีอยู่เสประการ คือทานการให้การแจก เพื่อยาวัดช่างการ พูดถ้อยที่ถ้อยอาศัยโดยถ้อยคำที่ ดูดดื่มลึกซึ้ง เหมือนที่สุนทรภู่ท่านแต่งกลอนไว้เอามายกตัวอย่างอะไรแล้วญาติโยมก็จำได้แล้ว อันอ้อยตาลหวานลิ้นแล้วสิ้นซาก แต่ลมปากหวานหูไม่รู้หายคำพูดดีๆคำพูดปิยวาจานี่ มันทำให้ จับจิตประทับใจของผู้ฟัง ประการต่อมาคืออัตถจริยา ประพฤติแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ ไม่ใช่เฉพาะประโยชน์ตนอย่างเดียวนะต้องประโยชน์ผู้อื่นด้วยคำว่าประโยชน์นี่ คือไม่เบียดเบียนตนและก็ไม่เบียดเบียนผู้อื่น นี่จัดว่าเป็นอัตถจริยา ประการต่อมาท่านบอกว่า สมานัตตา สมานัตตาคือความเป็นผู้มีสม่ำเสมอ วางตัวเหมาะสมเสมอตอนเสมอปลาย นะเคยดีอย่างไรก็ต้องดีปานนั้น ไม่ใช่ว่าคนเลือกตั้งนี่ยกมือไหว้ไปตัว เห็นใครไหว้หมด <coughs> คนดีคนไม่ดีคนจนคนรวยไหว้หมด แต่พอได้รับการเลือกตั้งไปแล้วได้ตำแหน่งแล้ว อยากจะเจิดแล้ว <laughs> คือวางมาดวางฟอร์มมันไม่ดี พอตรงเสมอตอนเสมอปลายยกตัวอย่างก็เหมือน ประธานชวนหลีกภัยวันนี้นี่ตันเสมอตอนเสมอปลาย บางครั้งเดินทางจากกรุงเทพมาจังหวัดตรังนี่นั่งรถไฟมา <laughs> นั่งรถไฟ หายใช้ชีวิตหายเรียบหาย นี่เป็นตัวอย่างนักการเมืองที่ดี เสมอตอนเสมอปลาย แล้วก็มีการวางตัวที่มีน้ำใจ ให้มีความสมัครสมานกลมเกลียวเหนียวแน่น คำว่ากลมเกลียวเหนียวแน่นนี่เคยกว้างอาจารย์ดิษ อาจารย์ดิษพิธีกร ท่านพูดดี ท่านบอกว่าการวางจิตน้ำใจเหนียวแน่นนี่วันนี้ท่านน่าจะฟังเพราะเวลาอาตมามีโอกาสไปเทศน์ท่านจะออกชื่อ สถานี175เป็นประจำแสดงว่าท่านกว้างอยู่ อาจารย์ประดิษฐ์ราชเมืองกว้างท่านบอกว่า ให้มีน้ำใจกลมเกลียวเหนียวแน่นเหมือนกับขนมหรือว่าข้าวเหนียวกวนหรือด้มเดือนจิบที่มีความกลมเกลียวเหนียวแน่นญาติพี่น้องต้องมีความรักสามัคคีกลมเกลียวเหนียวแน่น หรือพระพุทธเจ้าเปรียบว่าเหมือนเพลารถที่มีกำลัง สามารถมุ่นพาเครื่องทัพพสัมภาระ หรือว่า สิ่งของหนักไปได้ เพราะมีกำลังนั่นเอง ฉะนั้นสังฆะหรือการสงเคราะห์นี่ ถ้าไม่มี พ่อแม่บิดามารดาก็ไม่สามารถทำประโยชน์กับบุตรได้ หรือบุตรก็ไม่สามารถตอบแทนคุณ พ่อแม่บิดามารดาได้ อย่างเช่นว่าการนับถือบูชาก็ไม่มี ฉะนั้นบัณฑิตทั้งหลายหรือผู้รู้ทั้งหลายนี่ พิจารณาเห็นแล้วว่าสังคหวัตถุ เป็น วิธีการ หรืออุบายที่ดีนะเป็นกิจอันชอบที่ควรประกอบด้วยธรรม ประกอบให้มีกำลังให้มากขึ้นให้ยิ่งขึ้น ให้บรรลุถึงความสำเร็จ เป็นเครื่องที่ให้บุคคลทั้งหลายนี่ เมื่อได้รับประโยชน์แล้วเกิดการสรรเสริญเจริญพรเจริญ อิทธิบาท ในการบำเพ็ญความดี นี่คือ สิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้ ส่วนการให้พระองค์ก็ได้จำแนกแจกไว้สองประเภท การให้แบบเจาะจงกับการให้แบบไม่เจาะจง หรือเราเรียกว่าปาฏิบุคลิกทานกับสังฆทานใช่ไหม เวลาไปถวายสังฆทานที่พระนี่คือไม่เจาะจง แต่ว่าเบื้องต้นนี้คนส่วนมากจะให้แบบเจาะจงก่อน อย่างเช่นว่าพ่อแม่ให้ลูกในครอบครัวให้คนที่รักให้คนใกล้ชิด เรียกว่าปาฏิบุคลิกทาน คือมุ่งประโยชน์เฉพาะบุคคลนะเนี่ย หรือว่าอีกประการคือสาธารณทาน สาธารณทานคือให้แบบไม่ต้องเจาะจงอย่างเช่นว่าทำบุญ สร้างศาลาสร้างวิหาร พอเล่นถึงตัวนี้บอกบุญฤทธิ์ลาท่านก่อน ก็ที่พอมีทรัพย์บริจาคได้นี่พระครูกันตยาภรณ์ เจ้าอาวาสวัดบ้านสวนนี่ท่านบอกบุญอยู่ตอนนี้ โรงทำหลังเก่าที่วัดบ้านสวนนี่ ปรับปรุงไหมเพราะมันหลายปีแล้วบูรณะปรับปรุงไหมก็ยก เสาศาลาให้สูงขึ้น เสาหลังคาทำให้สูงขึ้น ท่านบอกบุญว่ากระเบื้องแผ่นละ50 บาทกระเบื้องร่อนนะ เป็นกระเบื้องร่อนสีสวย เมื่อ ทำสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วก็ใช้เป็นพิพิธภัณฑ์ของชุมชนของชาวบ้านสวนหรือของควนขนุน หรือว่าเป็น ประวัติศาสตร์สำคัญของจังหวัดพัทลุงเลย มีการประดิษฐานเกจิอาจารย์ อย่างเช่นว่าพระครูพิพัฒน์สิริธรหรือปตันคงปตันโนโมเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวนำใจ ในสลางนี้ในอนาคตต่อไป คิดว่าคงจะ สำเร็จเสร็จสิ้นได้แต่เบื้องต้นนี้ บอกบุญก่อน เพราะอะไรเพราะบางคนนี่อยากทำแต่ไม่รู้ บางคนนี่ รู้แล้วแต่ว่าคอยจังหวะอยู่ว่าต่อใดจะทำนี่บอกบุญเลยนะมึงนะ แผ่นละ50 บาทนี่มีบางคนมาบริจาคหลายคนแล้วแหละนะบริจาคไว้ก่อนหน้านี้บ้างแล้ว นี่คือการให้กับสาธารณประโยชน์เป็นประโยชน์แก่ส่วนรวม ไม่จำกัดการนะบุญนี้เกิดขึ้นได้ตลอดทั้งวันทั้งคืนเลย ถ้าทำได้ช่วงนี้ แล้วก็มิตรนี่ก็มุ่งความเจริญกับเพื่อนเหมือนกันมิตรต่อมิตร บุตรธิดานี่บอกแล้วตอบแทนพ่อแม่มิตรต่อมิตรก็ มุ่งความเจริญ ส่วนประชาชนนี่ก็ต้องมีความกตัญญูต่อ พระราชา ใช้คำว่าจงรักภักดี นี่คือสิ่งที่ควรทำ เมื่อมีทรัพย์แล้วก็เราต้อง เพื่อแผ่แบ่งปัน ให้เป็นประโยชน์ ที่กล่าวคือสร้างต้นขุดคลองทำผ่าน ให้ทุนการศึกษานักเรียนก็ได้ เป็นการศึกษาสงเคราะห์ หรือว่าง่ายๆท่านกว้างไม่ต้องลงทุนมาก ปลูกต้นไม้กลางรถก็ได้ นี่บางคนนี่เจนนะ ด้นสาธารณะปลูกพืชล้มลุก อย่างเช่นว่าปลูก พริกหรือดีปลี ปลูกไคล ปลูกอะไรล่ะปลูกอ้อย ปลูกลูกเกลือ หลายคนปลูกไว้กลางรถอะไรบางทีปลูกวัวมันปลูกผัก ถ้าว่าผิดไหม ถ้าตามข้อกฎหมายในผิดเนี่ยเราไปใจ ของส่วนรวมไปเป็นประโยชน์ส่วนตน แต่บางครั้งนี่มันก็มีประโยชน์เหมือนกันเพราะว่าคนปลูกกัน อนุญาต ให้คนทั่วไปเก็บกินได้โดยไม่ห่วง แล้วอย่างที่คือว่าดีว่าปล่อยให้มันรก หรือว่าปล่อยมันเสียประโยชน์ ถ้าเมื่อใดก็จะขยายถนนหรือว่าเขาต้องการ เวนคืนเอาพื้นที่ตรงนั้นคืนก็ไม่ว่ากัน เพราะว่าเราไปจ่ายตี กองล่วงมาเลย นี่เนี่ย คือทำประโยชน์ได้เหมือนกันเนี่ยอาจารย์พุทธทาสว่าให้ตอกไว้บ่อยๆตอกไว้เยอะๆ เวลาเราปลูกต้นไม้หรือทำอะไรนี่ นกกินเป็นบุญคนกินเป็นทาน นะ ถ้าคิดปานนั้นนี่หมายความว่า เป็นคนที่จิตใจกว้างๆมีน้ำใจมากนะเพราะว่าทรัพย์สมบัติของเรานี่ ตอนมีชีวิตอยู่เท่านั้นเนี่ยแต่ว่าได้ใช้ แต่ว่าพอมัดลมสิ้นลมแล้วก็ไม่รู้ไปเป็นของใครลาว อันนี้ท่านก็รู้กันเลยนะ จึงเน้นย้ำว่าน้ำใจที่สำคัญ การให้นั้นต้องให้ด้วยความจริงใจนะว่านะ ไม่ใช่ว่าให้เพื่อหวังผลประโยชน์ ไม่ใช่เราไป ส่งเคราะห์คนแล้วก็เพื่อ เรียกว่าทำดีเอาหน้า ปิดทองเอาหน้ามันนั้นไม่ใช่แต่ทำดีต้องทำโดย ความจริงใจ ต้องมาจากใจที่ประกอบโดยสุจริต นะทำได้ปานนี้ ถือว่าเป็นประโยชน์ตนเป็นประโยชน์ผู้อื่นเพราะหลายคนนี่กำลังรอการอุปถัมภ์จากเราอยู่ไม่ถึงเราที่มีกำลังนะ แต่กำลังกายดีกำลังทรัพย์ดีเนี่ยรีบทำเลย ทำมากๆบุญมันจะได้เพิ่มขึ้น ซึ่งต่อไปจะพูดถึงเรื่องการพูดกันก่อน เรื่องการพูดปิยวาจาคือไม่พูดเท็จไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเพ้อเจ้อไม่พูดเลวไหลไม่พูดคำหยาบ เนี่ยง่ายๆนี่ <laughs> ง่ายๆนี่แต่บางคนบอกทำยากจัง เพราะความเคยชิน แหลงหยาบจนเคยชิน แหลงส่อเสียดจนเคยชินแหลงเพ้อเจ้อจนเคยชิน เพราะฉะนั้นวิธีแก้ง่ายคือปิดปากไม่แหลง หรือแต่แหลงถ้าไม่แหลงก็สวดมนต์นี่ก็ได้ <laughs> นะสวดมนต์หรือไม่ก็ร้องเพลงก็ได้ วอนหลวงพ่อรวยได้ก็ว่า <laughs> นะร้องเพลงก็ได้ อย่าให้มันไปคิดถึงเรื่องที่เป็นอกุศลนี่ เรียกว่าอิสระชนคนทั่วไปสาธุชนผู้ฉลาด ถ้าทำแบบนี้ได้นี่ถือว่าเป็นที่รักของผู้อื่นเลย ใช่ไหมท่านผู้ฟัง ไม่มีใครเราไม่มีใครเราที่ชอบคำหยาบ คำด่าไม่มีใครชอบ เราไม่ชอบคนอื่นก็ไม่ชอบเพราะฉะนั้นเราต้องพูดคำดีๆ สำคัญคือมีความจริงใจเรา แล้วก็ต้องทุกกาลเวลากัน ทุกกาลเวลาเหมาะกาลเวลา เหมือนครั้งพุทธกาลที่พระพุทธเจ้าเคยเกิดเป็นโคปีนี้ปีฉลูปีวัวใช่ไหม ครั้งพุทธกาลพระพุทธเจ้าเคยเกิดเป็นโคหรือวัวนันทวิสาร เจ้านายใจคำหยาบ ไป ไอ้โคไอ้โบไอ้เบลอไปแรงมันไปแกวิ่งก็นะ นี่ก็มาแกล้งเนี่ยเดี๋ยวขี้กลาน โก้กว้างแล้วอ่ะแรงไม่ปลอเลย ใจแล้วยังไม่ปลอเหล่าเรื่องคนโบราณว่าบางที่ ดีแต่ใจพอค่ายไม่รักษานี่เจ้านายหรือว่า ผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีลูกน้องกันนะทำแบบนั้นไม่ถูก เพราะฉะนั้น เคยมีมาแล้วกลางพุทธกาลเนี่ยพระพุทธเจ้ายกอดีตนิทานมาเล่าเนี่ย ตอนหลังนี่ ในนิทานก็บอกโคหรือวัวมันแลกได้ เพราะว่าเจ้านายนี่มาเป็นทุกข์เปกันมานั่นมันหนังเศร้าอยู่ วัวว่านั่นหมูเตือนแรงยากกว่าเราแต่เตือนแรงดีจริงเรากำลังเราลุยกันไอ้วัวโกแก้งตัวนั้นมาสู้เราได้ไหม เราวิ่งแป๊บเดียวหนา เพราะฉะนั้นเราให้โอกาสเตือนแก่ตัวที่ตื่นแต่แรงยากกว่าเราแต่ พอวันต่อไปไปนัดแกล้งกันละไม่รู้บอลไหนเนี่ย <laughs> เรียกว่าแกล้งโก้วิ่งโก้แกล้งกันละหลักเวียนกัน ก็ตกลงหนาเนี่ยเมื่อที่โก้นั่นแต่วิจารณ์ นายพูดกับเจ้านายไว้ เรื่องของคำพูดที่สำคัญนะ แล้วประการต่อมาอัตตจริยา คือการประพฤติประโยชน์ การประพฤติประโยชน์นี่ประพฤติประโยชน์ตั้งส่วนที่เป็นฝ่ายบรรพชิต และคฤหัสถ์ ถ้าเราไม่ได้เป็นนักบวชเราเป็นอุบาสกอุบาสิกาก็ทำหน้าที่ของเราดี ที่การทำหน้าที่ต้องทำโดยสิ่งที่ประกอบด้วยปัญญา และอะไรที่มันถูกต้องที่ดีงามทำเลย นี่เรียกว่า ประโยชน์ช่วยขวนขวายมั่งช่วยทำกิจการงานของสังคมมั่ง นี่เรียกว่า ประกอบด้วยประโยชน์ เมื่อทำแบบนี้ก็ชื่อเสียงมันมาเองเหมือนกัน คนก็ชมก็ย่อเองอ๋อคนนั้นแกดีแล้ว แกไปช่วยงานคนนู้นคนนี้ แกไปถูกงานแล้วนี่เห็นไหม ความจริงเราไม่ได้ต้องการชื่อเสียงหรอกแต่ว่าคนเขาเห็นอยู่ <laughs> ที่ว่าทำดีได้ดีเนี่ยเป็นอะไร แล้วก็เพิ่มมิตรสหายมากขึ้นเลย ทีนี้พอเราต้องการความช่วยเหลือเขาก็มา พอเรามีความทุกข์หรือความเดือดร้อน ชาวบ้านพี่น้องเขาก็มาช่วย ด้วยกำลังด้วยความจริงใจเหมือนกัน นี่เราแล้วก็เมื่อทำแบบนี้ ความสุขก็เกิดขึ้นเลย เหมือนที่บาลีว่าอัตถมิชาธมิสุขาสายา เมื่อมีธุระเกิดขึ้นเนี่ยมิตรสหายย่อมมาช่วยเหลือ มิตร ผู้ที่ดีด้วยกันนะผู้ที่มีความเมตตาเพราะภาษาบาลีมิตรมาจากคำว่าเมตตา ผู้เห็นโดยดีผู้ คุ้นเคยกันโดยดี ส่วนสมานัตตานี่ข้อนี้นี่ทำยากสักนิดหนึ่ง การประพฤติตนในเสมอนี่ เพราะโดยธรรมชาติของคนนี่มันมีการถือตัวใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราต้องฝึกในตอนนี้เลยฝึกทุกวันฝึกบ่อยๆนะให้เกียรติผู้อื่นนี่ให้อาย ให้เกียรติผู้อื่นคืออย่าคิดว่าเราดีว่าเพื่อนทั้งที่เราดีว่าจริงนะแต่ว่าพยายามอ่อนน้อมเข้าไว้อ่อนน้อมเข้าไว้โดยเฉพาะกับผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่เราต้องอ่อนน้อมเข้าไว้คนเสมอกันเราต้องมีความจริงใจ ส่วนผู้น้อยนี่เราต้อง เอ็นดูเขา ให้ความเมตตาเขามากๆเมื่อทำได้แบบนี้ก็ถือว่าเราทำทุกต่างซ้ำชั้นซ้ำระดับสูงว่าเราก็ปฏิบัติทุกระดับพอๆกัน เราก็ปฏิบัติดีระดับที่เขาทำว่าเราก็ ทำได้ให้เขา ไว้วางใจเราแล้วก็ชื่นชอบชื่นชมในความดีคุณธรรมของเรา ถ้าทำแบบนี้คือมีความสุข ทั้งตนเองและผู้อื่น เอาละวันนี้เวลามาถึงช่วงท้ายแต่ก่อนจะจบท่านผู้ฟัง มีข่าวประชาสัมพันธ์ของวัดบ้านสวน พระครูขันธยาภรณ์หรือพระตันพลมควักมา เพราะว่าเป็นวันสำคัญทาง พระศาสนานะ ช่วงนี้รู้สึกว่าโควิดนี่มันลดลงแล้วถูกไหมท่านผู้ฟัง โควิด-19 แล้วก็พัทลุงนี่เป็นเรื่องที่น่ายินดีว่าเราไม่มีผู้ติดเชื้อโควิด-19 ฉะนั้น ก็มีการจัดงาน เทศกาลมาฆบูชา ประจำปี 2564 ซึ่งปีนี้ตรงกับวันที่ 26 กุมภาพันธ์ ขึ้น15 ค่ำเดือน 4พูดง่ายๆคือวันศุกร์หน้าวันพระหน้า นะวันพระหน้า ก็ท่านผู้ฟังนี้มารวมพิธีที่วัดบ้านสวนนะ เวลา 9 นาฬิกานี่พร้อมกันที่วัด แล้วก็มีการสวดมนต์ไหว้พระ เทศนาธรรมหนึ่งกัณฑ์ อันนี้ พระท่านพรหมหรือพระครูขันธยาภรณ์ก็ต้องการให้มีการสมโภชพระพุทธรูปปางประทับรอยพระพุทธบาท ซึ่งหล่อสำเร็จเสร็จสิ้นสวยงามเลยนะ สมโภชด้วย มีการเวียนเทียน ถ้าเป็นไปได้คือถ้าญาติโยมพร้อม ก็เวียนเทียนในภาคเช้าซะเลย เพราะบางคนตอนหัวค่ำกลางคืนไม่สะดวกในการเดินทาง คนเฒ่าคนแก่คนสูงอายุหรือว่า คนที่อยู่ไกลๆ นะ เวียนเทียนเสร็จกลางวันก็ ถวายภัตตาหารเพล จากนั้น รับประทานอาหารรวมกัน มีความสบายอกสบายใจ เนี่ย การทำความดีนี่ทำได้ทุกวัน โดยเฉพาะเทศกาลสำคัญนี่อย่าให้ประมาทขาดไปเลยท่านผู้ฟังนะ เพราะว่า ปีนี้นี่นับแต่ว่า เรา ถูกกระทบจากโควิด โอกาสสำคัญ วันสำคัญนี่ เว้นมาหลายวันแล้ว เพราะฉะนั้นวันพระหน้า อย่าลืม นะ มากันที่ วัดบ้านสวน เอาละ วันนี้หมดเวลาแล้ว สุดท้ายนี้ด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย คุณงามความดี ที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญอบรมสั่งสมมา ก็รวมเป็นเดชะ พลวปัจจัย ท่านคิดหวังสิ่งไหนโดยชอบประกอบด้วยธรรมไม่เหลือวิสัย ก็ให้สิ่งนั้นๆจงประสบความสำเร็จ โดยเฉพาะการ ให้วัตถุทานกับผู้อื่น ให้สิ่งที่เป็นประโยชน์กับเขา และสำคัญก็คือ การให้ที่ชนะทุกสิ่งทุกอย่าง เขาเรียกว่า การให้ธรรมะเป็นทาน มีอานิสงส์มาก ดังพุทธดำรัสที่พระองค์ตรัสว่า สัพพะทานัง ธัมมะทานัง ชินาติ การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง ขอให้ท่านทั้งหลายมีความสุขความเจริญ พบกันใหม่วันพระหน้า เจริญพร